เหินฟ้า โอเคครับผม ตอนนี้เฮาก็ลงข่ายเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับ ผลงานว่าจะได้กี่ตัวครับ ข่าย10เซ็น ครับผม บาย มื้ออื่นเจอกัน สวัสดีครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้าของวันใหม่ เฮาไปกู้ข่ายนำกันเลยครับ ที่ใส่ไว้เมื่อวานเนาะ ว่าสิได้จักโต ไปครับ ลุยเลย มา ขี่ยานนำกัน ครับผมบ่หมานครับมื้อนี้บ่หมานได้3ตัว นี่แหละครับบ่อธรรมชาติครับผมข่าย10เซน เอาแค่พออยู่พอกินครับบ่เอาเหลือบ่เอาหลายครับผม แต่ขันติดหลายก็เอาคือเก่าครับ ไปเผาเท่านี้แหละ